สวัสดีครับวันนี้พบกับผมลาสนะครับวันนี้เราก็จะมาทำการลง dungeon กิจกรรมของตัวลิปโป้กันนะครับก็คือพอตัวลิปโป้เนี่ยมันได้ Myth Awake เข้ามา dungeon กิจกรรมอันใหม่ก็เข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะมาให้ดูทีมแล้วก็วิธีการลงกันเลยเนาะรอบนี้นะครับผมจะใช้เป็นทีมตัวของเซอินเนื่องจากตัวลิปโป้เนี่ยมันมีลดความเสียหายทางเวท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นทีมเซอินก็มีโอกาสที่จะมี damage ที่มากกว่าตัวเบริก้าเนาะ เดี๋ยวมาดูกันที่ของที่ผมสวมใส่กันเลยนะครับ ก็สี่ตัวนี้นะครับก็คือราเชลไอริน ตัวสเกลแล้วก็ตัวรีน่านะครับบางคนอาจจะใช้ตัวสเกลครีเอเตอร์แทนรีน่าก็ได้ถ้าเกิดเป็นเลเวลสี่สิบสี่นะแต่อันนี้เนี่ยผมทำให้ดูในกรณีที่คนไม่มีสเกลครีเอเตอร์เลเวลสี่สิบสี่เราก็จะเลือกใช้รีน่ามาแทนนะครับก็คือของเนี่ยใส่ยังไงก็ได้ให้มันยืนได้ก็พอคือแบบเห็นของแบบดูตัวไอรีนผมเนี่ยใส่แค่นี้ก็ได้นะครับก็ ตัวที่บังคับของมีแค่ตัวเดียวก็คือตัว เซอินนะครับเซอินเราจะใส่เป็นตัวสองจุดอ่อนหรือว่าบางคนอาจจะใส่เป็น item อย่างอื่นก็ได้ที่เป็นของบอสที่ขัดจนเลเวลสูงๆนะครับก็สามารถใส่ได้เหมือนกันสองตอบอ่าแล้วก็สองตอบโต้นะครับแล้วก็จะมี gem เนี่ยที่ควรจะมีก็คือมีเพิ่ม damage กายภาพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับตัวเพิ่ม damage critical กับจุดอ่อนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนไอ gem cooldown จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่ไอสองชิ้นนี้เนี่ยควรจะมีนะครับก็คือไอ gem เพิ่ม damage cri กับ gem เพิ่ม damage กายภาพนะครับแล้วก็แหวนก็คือเมื่อ โจมตีเนี่ยก็มีการเพิ่มความเสียหายจุดอ่อนอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กับไม่สนพลังป้องกัน ห้าร้อย นะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดใครไม่มีก็เป็นไม่สนพลังป้องกัน หนึ่งร้อย แล้วก็เอาเป็นพวก ความเสียหายจุดอ่อนหรือความเสียหาย critical เนี่ยมายัดแทนก็ได้นะครับอันนั้นก็จะเป็นแหวนที่ อ่า damage อาจจะไม่สู้แหวนนี้อีกนิดหน่อยเนาะแต่ก็สามารถลงได้เหมือนกันนะ ส่วน skill ผู้เล่นนะครับก็จะปรับไว้เป็น damage กายภาพแล้วก็ตามนี้เลยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะสัตว์เลี้ยงเป็น K หรือว่าลิเชลก็ได้นะครับ ก็เราจะเปิดตัวนกไฟตัวเซอินไปก่อนหนึ่งครั้งครับตัวลิโป้เนี่ย damage ไม่ได้แรงมากนะ หลังจากเปิดนกไฟเสร็จผมคิดว่าเราจะ buff ลีน่านะครับเพราะว่า buff ตัวลีน่าเนี่ยมันสิบสอง turn ยังไงผมคิดว่าลิโป้น่าจะตายก่อนสิบสอง turn อยู่แล้วนะครับก็ buff ไปเลย เนี่ย skill ลิโป้ก็ไม่ได้แรงนะหลังจาก buff ลีน่าเสร็จเราก็น่าจะเปิด skill wake ของลีน่าไปด้วยเลยนะครับก็เนี่ยมันสิบสอง turn นะครับก็ยังไงผมคิดว่า มันลิโป้ตายก่อนสิบสอง turn อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดู damage ที่เซอินสับได้กันเลยนะ เดี๋ยวให้เซอินเริ่มสับหลังจากลีน่าเรา buff เสร็จนะครับ ไปเลยเนี่ยสับดอกแรกนะครับเนี่ยเข้า ห้าแสนเนี่ยลิโป้น่าจะหมดหลอดแล้วหรือเปล่าเนี่ยเกือบหมดหลอดแล้วนะครับตัว ใช้ตัว skill ล่างของราเชลอีกหนึ่งรอบ อ่าใช้ตัว skill อ้าวตายแล้วเนี่ยแค่นี้ตายแล้ว ก็คือเมื่อกี้นะครับถ้าเกิด damage ไม่ถึง ก็คือผมพูดแบบมันมันจบเร็วเกินไปนะ ถ้าเกิดเมื่อกี้เนี่ย damage ไม่ถึงเนี่ยให้ใช้ skill ล่างของตัวราเชลหนึ่งรอบนะครับ ก็คือ skill ล่างของราเชลเนี่ยมันจะมีลดอา cooldown ให้กับทีมทั้งทีมเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะอันนี้ก็จะเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้นะ นี่เดี๋ยว ไปที่ตัว Seven Knights นะครับ หาแป๊บหนึ่งนะนี่ก็จะมาที่ตรงนี้ เนี่ยถ้าเกิดเมื่อกี้มันไม่ตายนะครับ ก็คือเมื่อถ้าเกิดเมื่อกี้เนี่ยเซอินผมไม่ได้โต้ ก็สามารถใช้ตัว skill ล่างของราเชลแล้วค่อยไป skill สับของเซอินอีกหนึ่งดาบให้ลิปโป้มันตายได้ หรือไม่ก็สามารถเปิด skill wake ของตัวเซอินเมื่อกี้เพราะว่าเซอินเมื่อกี้เนี่ย skill wake ขึ้นก็สามารถเปิด skill wake แล้วก็ใช้ skill สับที่เป็นร่าง awake ก็ได้นะครับ ก็ลิปโป้จะตายเหมือนกันเลย แล้วก็ที่จริงมันเริ่มสับเร็วๆก็ได้นะ แต่อันนี้ผมแบบพอ buff ให้ลีน่ามัน buff เต็มสูบไปเนี่ย มันก็จะใช้เวลาประมาณนี้มันก็จะเร็วมากๆ ลงแค่นาทีเดียวก็ผ่านแล้ว แล้วก็ไม่มีใครตายด้วยเนาะดังนั้นดันรอบนี้ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็เพื่อไม่คลิปนี้มันยาวเกินไปก็เหมือนเดิมผมก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ